ฝรั่งคั่วค่ะพี่น้อง หลังจากนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็มาคั่วกับเนย โรยด้วย herb
This is um
สมุนไพรรวมค่ะ
this is
แล้วก็ใส่ black pepper หรือว่า
um fourteen to twenty fourteen years,
พริกไทยดำหรือ พริกไทยขาวก็ได้ค่ะ
like year fourteen to
คั่วกับเนยไม่ต้องใส่เนยหลายนะคะ
twenty-one, year twenty-one.
ใส่เนยนิดๆค่ะ อันนี้คือของเด็กน้อยเพิ่นมักแฮงค่ะ
So basically, July
จากที่ลูกแม่น้อยเพิ่นบ่กินมันฝรั่งนั่นก็
fourteen
พอแบบนี้ค่ะ
or that, and then up,
วิธีเฮ็ด แบบให้ลูกนะคะ
up to
Oh,
นึ่งเสร็จแล้วนะคะนึ่ง ให้สุก
but the ones that you don't know,
จะใส่มันฝรั่งแบบใดก็ได้
like
ค่ะแต่แม่น้อย
Yeah, but sure, I
ให้ลูกกินทั้ง
you know them, so you know what you got.
เปลือกเพราะว่า วิตามินอยู่ใต้ผิวเปลือกนิดเดียวค่ะ วิตามินทุกอย่างนะคะ
okay,
ลอง พอมันฝรั่งเฮาสุกดีค่ะ ก็โรยด้วยรสดีนะคะ
Easy.
รสดีรสใดก็ได้ค่ะ โรยลงไปค่ะ จะใส่เกลือก็ได้ค่ะบ่ใส่รสดีก็ใส่เกลือก็ได้ค่ะ อันนี้คือสิ้นสุดใน การ
I don't do that.
What fraction of each shape is shaded and unshaded?
เฮ็ด เขาเอิ้นว่า
Um,
คั่วมันฝรั่งค่ะ
um, fifty-two percent. Yeah.